สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้เสียงนกอะตกใจหมดเลยเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเจ๊พามาดูอะไรเพื่อนๆเนาะ เจ๊จะพามาสำรวจ ว่าเราจะมีผักอะไรให้กินบ้างเนาะแถวนี้ นี่เดินก้ม <laughs> เดินเดินก้มดูทาง คือโอ้ยนี่เมมันเป็นดอกไม้ตรงนี้เราต้องงัดขึ้นมา สวยมากเพื่อนๆเนาะ นี่ดู <laughs> เดี๋ยวนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ เพื่อนๆดู บ้านเจ้เองนู่นบ้านเจ้เอง <laughs> นี่ก็คือลำธารนะจ๊ะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเวลาน้ำเวลาฝนตกมาเยอะๆเขาก็จะมีอาการปล่อยน้ำร่องอยู่ตรงนี้นะคะเวลาตกหนักๆนะเพื่อนโอ้โหแบบน้ำนี่ล้นเอ่อเลย เจ้น่ะกลัวบ้านจะถล่มมากเลย นี่เพื่อนๆดูใบบัวบกเพื่อนๆนี่ไงนี่นี่นี่ดู ใบบัวบกเจ้าค่ะเยอะมากเพื่อนๆนี่ดู นี่เดี๋ยวเจ้เตรียม เตรียมอ่าตะกร้ามาเพื่อนๆเนาะเจ๊จะเก็บไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อเอาไปกินนะคะอุ้ย ดูเห็ดสิเพื่อนๆอ้าวเห็ด เห็ดหางนกยูงดู โอ้ยเห็ดนะเนี่ย โดยบังเอิญ <laughs> มาเห็นเห็ดโดยบังเอิญเพื่อนๆอยู่ใกล้บ้านเองนี่ อยู่ใกล้ลำธารมันเป็นไม้อ่า เป็นท่อนๆมานี่โอ้ยเนาะ เออเจ๊ก็ไม่ได้ลงมาดูเพื่อนๆแบบ เขาทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ นี่คือใบบัวบกนะคะเพื่อน ใบบัวบกฝรั่งกินได้นะคะเพื่อนนะเดี๋ยวเจ๊จะขุดให้ดู ในการสังเกตนี่ดูดอกนี่ออกดอกแล้วนะ นี่นะคะ ใบบัวบกชนิดนี้ ของฝรั่งนะ เพื่อนๆดูนะมันจะมีสองชนิด อันใบที่มีดอกสีเหลืองแบบนี้กินได้นะคะดอกแบบนี้คือกินได้นะคะนี่มันจะเป็นแหลมๆเห็นไหมคะ แต่ถ้ามันจะเป็น ใบบัวบกหน้าเหมือนอีกอันหนึ่งอ่ะ ดอกเขาก็จะทู่ๆนะถ้าเกิดว่าเจ้เห็นเจ้จะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาขุดดูว่า รากเขาคืออะไรนะคะเพื่อนๆเนาะนี่นะ ขุดลึกๆขึ้นมาเจ้ถึงเตรียมพลั่วออกมาขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าจะมาขุดรากให้ดูเนาะ โอ้โหแบบลึกมากเพื่อนๆเดี๋ยวนะ ขุดเลยเพราะว่ามันแตกเยอะมากค่ะ อ่า ไม่รู้มันจะมีแบบอ่าหัวให้ดูหรือเปล่าเพื่อนๆเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ยังไม่มีหัวให้ดูเลยอ่ะเพื่อนๆเราจะดูได้ยังไง อ๋อมีนิดเดียวเองเนี่ย มันจะเป็นหัวคล้ายๆกระชายนะคะเพื่อนเนี่ยดูนะ ใครสังเกตดู เนี่ยเป็นหัวคล้ายๆกระชาย นี่นะ เดี๋ยวขุดดูอีกทีหนึ่ง ขุดดูเยอะๆ นี่ค่ะนี่เห็นไหม มันต้องมาขุดตอนแก่กว่านี้ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะมาขุดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เลยเนี่ยมันเป็นหัวเป็นเหมือนหัว กระชายบ้านเราเนาะเนี่ยสังเกตดูดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจ๊จะเอาไปเปรียบเทียบ ไอตัวที่ว่ามันไม่ใช่แต่ดอกสีเหลืองเหมือนกันแต่ดอกไม่ คล้ายกันมากนะเพื่อนๆนะก็ดูนะมันเป็นหน้าเหมือนมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปเก็บอ่า ไปเก็บกินนะอันนี้ก็แม่สามีเจ้นั่นแหละเขาเป็นคนบอกเอาไว้เนาะ มีดอกไหมตรวจตราให้ดีๆ <laughs> อันไหนที่มันมีดอกก็ไม่ต้องไปเก็บมันเพื่อนเนาะ เนี่ยดอกดอกมันเหมือนไหมเพื่อนๆเหมือนใบบัวบกบ้านเราไหม เจ๊ก็จะเก็บไปกินแค่แบบ เป็นผักนิดเดียวกำน้อยๆอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าเก็บไปเยอะมันก็กินไม่หมดอ่ะ เดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาเก็บใหม่เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนี่เองค่ะ ไม่ได้อยู่ไกลเนาะ ถ้าเราอยู่ไกลเราก็เก็บไปเยอะๆ <laughs> อันนี้มันอยู่ใกล้ก็ไม่ต้อง เก็บไปเยอะหรอก อยู่ข้างบ้านเองค่อนข้างเลือกยากนะคะนี่ เลือกเก็บเอายากมากเลยเก็บใบเล็กๆเอา อืมใบเล็กๆเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน ดอกมันเริ่ม จะออกอย่างเงี้ย ใบมันก็จะโตนะเพื่อนๆเนาะ แต่มัน กินแล้วเดี๋ยวมันเป็นพิษเด้ออันนี้ก็ไป ดูไปศึกษากันหลายๆทางเอานะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เจ๊ก็จะเอาไปวางข้างๆ ตำแตงนี่แหละเอาไปกิน ก็ จะเอาผักอื่นมาผสมผสานด้วยอันนี้ก็ จะเอาไปเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ จริงๆอ่ะเจ๊จะมาเก็บนานแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆแต่ว่า เออมัวแต่ติดตรงนั้นติดตรงนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไม่ได้ลงมาสักที อยู่ข้างบ้านนะเพื่อนๆแต่ถ้าเรายุ่งนะ ต่อให้อยู่ใกล้ขนาดไหนเราก็ไปไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เอาจริง เนี่ยดูเขาออกมาเพื่อนๆนี่ นี่ สังเกตไหมมันจะเป็นคล้ายๆแบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ กระชายอ่ะเป็นหัวกระชายบ้านเราอ่ะ โอ้โหแบบอวบมากเลยน่ากินไหนดูสำรวจ ต้องขอโทษเนาะถ้าเจ๊เก็บไปน้อยแล้วก็ ถ้าท่านใดแบบว่าเออทำไมไม่เก็บไปเยอะๆแล้วไปกินให้ดูอะไรเงี้ยอืมเก็บไปเยอะมันก็กินไม่หมดจะเก็บไปทำไมแล้ว นะใช่ไหม เก็บไปแค่พอกินก็พอ เนี่ยสำหรับเจ้นะขนาดนี้เยอะแล้วนะ <laughs> เนี่ยนะ เออเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมันไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะไง ก็เลยแบบโอ้ เนี่ยเก็บไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะเพื่อน <laughs> อยากกิน อยากกินตำแตงไง ใครไม่มั่นใจก็ถอนรากดูด้วยก็ได้นะคะเพื่อนนะ อืม อันนี้คือเจ้ศึกษามาแล้วนะคะเพื่อนก็ ก็มีเพื่อนให้แนะนำให้ให้กินมันกินได้อะไรเงี้ยนะคะก็คือ เราคุยกันเนาะกับเพื่อน หลายๆท่านนี่แหละ เขาก็ศึกษา มาเยอะเพื่อนๆเปิดอินเทอร์เน็ตดูเลยก็ได้เนาะ ไปศึกษาดู เนี่ย มาเจ๊ว่าเก็บพอแล้วแหละไม่ต้องไปเก็บเยอะหรอกเพื่อนๆนี่นะ เจ๊เก็บไปพอกินเท่านั้นเนาะแต่ละมื้อก็พอเนาะ นู่นนะเพื่อนๆตรงนั้นอ่ะเราเคยเอ่อทำบันไดเออทำแบบสะพานข้ามเนาะทีนี้เราไม่ได้ใช้งานก็มีอะไรที่มันรกๆจริงๆมันก็ข้ามไปเก็บได้เนาะนู่นเพื่อนๆดูผักกูด ไปเก็บผักกุม ผักกุมผักกุมนี่ โห จะออกใบหมดแล้วเพื่อนๆดูสิ โอ้ยมันสิกินได้ มันออกใบหมดแล้วอ่ะ <laughs> จะได้ไหมเนี่ย ส่องสิส่องสิพอได้ไหม พอได้อยู่บ่ นี่นะ อี ผักกลุ่มอยู่ใกล้บ้านเราเอง จะได้ยินเสียงรถด้วยนะคะเพื่อนเพราะว่าเออแถวบ้านเจ้เนี่ยมี ไอ้นี้ด้วย อยู่ใกล้ถนน พูดตลอดเลยอุ้ยใบ ดอกเริ่มร่วงแล้วเพื่อนสงสัยจะเก็บไม่ได้เนาะ ใบมันจะออกแล้วเราก็เลือกเก็บที่ว่ามันไม่ค่อยมีใบอะค่ะ นี่เนาะอันนี้ได้อยู่ ได้อยู่เอาไปลวกกิน เอาไปลวกกินกับน้ำพริกเพื่อนๆจ๋าโอ้ยร่วงหมดแล้วนี่ แม่เอ้ยเจ๊รอนานเกินนี่ดู <laughs> รอนานเกิน บางทีมันบรรยากาศมันไม่ค่อยให้เนาะ บรรยากาศมันไม่ค่อยให้มันก็เลยไม่ค่อย ได้ออกมาเก็บจะมาเก็บอีกทีนึงดูใบออกแล้วเนาะแบบนี้ไม่เอานะ บ่เอาบ่เอา อีหยังซิมาเก็บกินทั้งที ทำไมมันเก็บไม่ได้โอ้ มันจะออกใบหมดแล้ว ไปหาต่อ ไปหาต่อจ้า เก็บแค่พอแบบว่า เก็บแค่พอ กินนะคะ ไม่เก็บไปเยอะเนาะ เก็บแค่พอไปลวกกินนี่นี่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ใบยังไม่ออก นี่รวงนี้ได้อยู่ หู ได้อยู่ได้อยู่ พอได้อยู่ค่ะ เก็บไปนิดนึงพอ ไม่ต้องไปเก็บเยอะ ขอบคุณอาหารการกิน มาอยู่เมืองนอกก็ยังได้กินเนาะ ผักกลุ่มบ้านเราเนาะ จริงๆอ่ะเดินไปนู่นเลยก็ได้นะ เดินไปข้างบนนู่นก็ได้เนาะ มีอีกหรือเปล่า แถวแถวหลังบ้านก็มีด้วย หลังบ้านเจ๊ก็มีนะ แต่อันนี้มาแบบ เที่ยวชม ท้องทุ่งนาด้วยดูบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศมืดมาก <laughs> ไหนลองไปดูสิ มีอะไรให้เรา ชิมมั่ง เดี๋ยวเดินเดินต่อไปค่ะ นี่ดูคลอง คลองหลังบ้านเจ้นะคะเพื่อนๆ นี่ คลอง ตอนนี้เสียงผึ้งเต็มเลย นี่เพื่อนๆดู ผักกลุ่มไหม นู่นไงบ้านเจ้อยู่นู่น สโนน้อยเรือนงามนั่นไง <laughs> เออเนาะ เอาไปต่อค่ะ เพื่อนๆดูบรรยากาศ เขียวชอุ่มเลยค่ะ เขียวมาก เพื่อนๆดูมันมีกวางไหมคะ ดูให้หน่อย นู่น ตรงนี้เขาน่าจะปลูก ข้าวโอ๊ตนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ เขียวมากเลย ตอนนี้เขาก็จะแย่ง จะแย่งกันเกิดนะจ๊ะตอนนี้ ทุกอย่าง เริ่มใบเขียว เริ่มออกใบแล้ว นี่ ซูมให้ดูค่ะ เห็นสโนน้อยเรือนงามโบ สโนน้อยเรือนงามบ้านเจ้เองจ้ะ ผักกลุ่มก็จะอยู่รอบๆบ้านนะจ๊ะ <laughs> เหลืองไปหมดเลยนั่น โบอดบ่อยากเพื่อนๆจ้ะ มาดามก็ไม่ได้อดอยากนะคะ <laughs> แต่ว่ามีเวลามาเก็บก็ เก็บกันทีละนิดละหน่อยพอ ไม่ต้องไปเก็บเยอะ เก็บนิดเดียว พอกินได้ เออ พอกินแบบ พอกินโดยประมาณ นี่ เดินมาก็เห็นอีกดอกหนึ่ง จริงๆมันมีเยอะนะคะเพื่อน แต่ว่ามันสูง เอาที่ไม่มีใบอะค่ะ เก็บทีละ ทีละนิดทีละหน่อย <laughs> ต้นละนิดละหน่อยค่ะ โอ้ ดีเนาะ ชีวิตดีดี <laughs> ชีวิตดีดีดู เออ ผักกลุ่มอยู่รอบบ้านเลย แล้วเพื่อนๆดูนะ นี่นะ เนี่ย คือใบบัวบกนะคะ ทานได้นะคะ จริงแล้วเจ๊ก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่ได้ทำวิดีโอ ใครจะเก็บก็แนะนำให้ศึกษากันดีๆนะคะเพื่อน ศึกษากันดีๆเด้อ ศึกษากันดีๆ ถ้าเกิดว่าเจ๊เห็นไอ้ตัวที่ว่ามันเป็น แฝดใบบัวบกนะคะเพื่อนเจ๊ก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ แล้วเจ๊ก็จะมางัด รากของ ใบบัวบกฝรั่งเนี่ยที่กินได้นะคะ เปรียบเทียบเนาะ แต่ว่าตอนนี้เจ๊ไม่ยังไม่เห็นคู่แฝดเขาเลยนะ นี่ เยอะแยะเลยค่ะ